สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็ อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปบ้านสวนแต่ว่าเราก็มีต้นไม้ด่างนะคะ ที่เราปลูกไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เราก็ มาตัดนะคะ มาตัดทำจำนวนต่อไปนะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะเพิ่งเลิกงานเราก็ เข้ามาดูต้นไม้นะคะ แล้วก็มาดู บอนสีของเรานะคะ ที่อยู่ในกระโจม อันนี้เราก็เลยมาตัด ยอดของไม้ด่างนะคะ ก็จะมี พลูด่างแอปเปิลนะคะแล้วเราก็ตัดทำจำนวนนะคะ แล้วก็จะมีออมชมพูนี่ออมชมพูนะคะ เพื่อนๆคล้ายผีเสื้อเลย แล้วก็ พวกพลูด่างนี่พลูด่างเราตัดไว้ อันนี้ก็พลูด่างราชินีหินอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีต้นอีพิ นี่ต้นอีพิด่างขาวนะคะ นี่ เราก็เอามาตัดทำจำนวนนะคะ ก็จะมีเงินไหลมาด่างขาว เดี๋ยวเราก็ตัดแล้วเราก็ไปจิ้มใส่ดินไว้ เดี๋ยวถ้ามันมี รากแข็งแรงแล้ว เราก็จะเอาไปใส่กระถางนะคะ นี่เดี๋ยว ทำจำนวนก่อนนะคะเพื่อนๆ